ลิซซี่ เรามีเบื้องหลังการทำงานมาฝากทุกคนด้วยนะ
โอ้ที่นี่ไหนเนี่ย โอ้ สวัสดีครับกับเกมไหมครับ
และอย่าลืมกดติดตามช่อง One 2 3 Go Challenge
วันนี้จะมาเล่นไหมครับ
เพื่อรับชมวิดีโอสนุกๆอีกมากมายแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน
คาเกะก่อน ขุดไม้เลย
อะไรพี่เบก
เล่นเกมตอนนี้ทำคลิปลง YouTube ไหมครับ
คลิปหน้าผม จะมาในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ
โอ้โหอย่าลืมไปกดไลค์ช่องวิทวัฒน์อะไรเนี่ยวิทวัฒน์ก็ได้เอกศิลป์นะครับอย่าลืมไปกดด้วยล่ะไม่งั้นถ้าคุณไม่กดคุณจะตายแน่ เป็นการบังคับที่ไม่เหมาะสมจริงๆ
ไม่ได้บังคับ
ก็บังคับไง
ไม่ได้บังคับ
โคตรบังคับเลยไป
ขนาดคนอื่นยังบังคับ
คือปรารถนาให้เวลาหยุดเร็วบ้างแหละ
ทำไมมันสั่นๆวะ
และปรารถนาอะไรก็ระวังระวังหน่อยนะอย่างเพื่อนสาวสองคนนี้กดปุ่มหยุดเวลาที่ไม่เคยได้บางอย่างดีๆบ้างเลย ใช่แล้วถึงเวลาสำหรับ challenge หยุดเวลาแล้ว โอ้เฮ้ยสาวๆเราจะมีอะไรให้ทำบ้างล่ะเราสามารถหยุดเวลาไว้สักนาทีได้ไหม
แป๊บนึงครับครับแป๊บ
ในที่สุดฉันก็มีเวลาของตัวเองสักที เจสซ่า
เอากว้างผิดเหรอ
เอามานี่เลย ลองให้เจสซ่าลิ้มรสสิ่งที่ทำลงไปบ้างดีไหม ช่างเถอะ เฮ้ยรอเดี๋ยว เช้าแล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าหมายถึงอะไรอาหารเช้าไง ฉันจะกินให้เยอะๆเลยหิวสุดๆหวังว่าจะมีนมเหลือในตู้เย็นบ้างนะดูโอเคนะใช่ไหม งั้นลองเล็งดูก่อนดีกว่า
โอเคนะครับตอนนี้กำลังสร้างบ้าน สร้างนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จเลยนะกัน
อยู่ตรงนั้นแหละ โอ้ไม่นะ ก็นะไม่จำเป็นต้องร้องไห้หรอกแค่นมหกเอง แต่ไม่เคยมีใครทำนมหกเยอะขนาดนี้มาก่อนเนี่ยสิ
โอเค เดี๋ยว
ดูสิว่าเลอะเทอะขนาดไหน ไม่ว่าเธอจะพยายามขนาดไหนเจสซ่าก็ไม่สามารถออกจากโหมดหยุดชั่วคราวได้
ไปทำของแป๊ บนึงนะแป๊บนะ
โอเคเล่นต่อเลย ให้ตายสิจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอลิลลี่
ไม่ดีกว่า เวนเฮ้ยตกทำไมวะ
พวกเพื่อนไม่ยอมเงยหน้าของโทรศัพท์หรอก
นี่ทำไมรู้เขาเกิดกันเลยวะเนี่ยมันได้
พวกนั้นมีความสามารถในการไม่ใส่ใจคุณก็มัวแต่ถ่ายอินสตาแกรมอยู่ ฮัลโหลลิลลี่ฟังฉันบ้างไหมเนี่ย ฉันรู้แล้วว่าจะดึงสติเธอยังไง ดูเหมือนลิลลี่จะโดนหยุดเวลานะ เราเจอกันใหม่นะเพื่อนขอให้สนุกกับโทรศัพท์นะโอ้อะไรนะอยากฟังฉันพูดแล้วเหรอเดี๋ยวแล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ยังไงเนี่ยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันไม่เคยมาไกลถึงขนาดนี้เลย ไม่เคยเลย
โอเค
อยากได้แจ็คเก็ตสักตัวจัง อะไร
เออ
วิ่งเร็วลิลลี่
ก็ได้ก็ได้ เมื่อกี้อะไรวะเหรอ
แล้วก็เช้า
เมื่อกี้พี่ตาบอดไปใช่ไหม
อันไหนดี ขอพิซซ่าหน้าเห็ดแล้วกันค่ะ
ใช่พี่บิ๊กตาบอดไป
โอเคขอบคุณ เพราะถ้ากูเห็นจริงๆนี่กูตาแตกตายแน่
อะไรนะพี่พูดว่าอะไรนะ
ถ้าเห็นจริงๆตายแน่ What punch
ได้แล้วค่ะ โอ้ว้าว น่ากินจังเลย
Apple Apple เออ Apple
เดี๋ยวนะใส่ทาบาสโกเพิ่มรสชาติสักหน่อยดีกว่า
ไก่ไก่ไม่กล้าเข้า ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เออข้าวมันไก่
เก่งมากนั่นมันปุ่มหยุดชั่วคราวนะ ลิลลี่ ไม่
What the freaking shit
แบม รู้ไหมว่าอะไรทำให้พิซซ่าอร่อยที่สุด ใช่แล้วใส่ซอสเยอะๆไง
ก็เดี๋ยวตอนนี้จะตัดไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จเลยแล้วกันนะ
เพื่อจะให้เธอชอบพิซซ่าชิ้นนั้น
ถ้าใครได้ยินนะ ตัดไปตอนสร้างบ้านเสร็จ โอเค บ๊ายบาย
ไม่ผิดชะมัด
เอ้ยไม่ใช่สิ ตัดไปตอนไม่ใช่จบคลิป
ไปต่อได้
ขอสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ
แย่แล้ว 5:30แล้วเหรอ
แป๊บนึงนะ
ถอยหน่อยลิลลี่ขอการบ้านหน่อย
คือแบบมันจะหมดแล้วอะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ตาม ด้วย